แกงเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ มาแซบๆ นำกันครับ มื้อนี้ได้เห็ดเผาะมาก็นำมาล้างน้ำเกลือ โอ้ ล้างหลายรอบครับ เพราะว่าเห็ดอยู่กับดินมันสกปรกเนาะ ล้างเจ็ดแปดน้ำนะครับ นะ ล้างทำความสะอาดดีๆ นะครับ จนน้ำใสนั่นแหละนะครับ มันจั่งบ่มีเศษดินเนาะ นะครับ ล้างเรียบร้อย พอล้างเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาเตรียมเครื่องนะครับ มีผักกระโดน ผักกระโดนแล้วก็นางรักนะฮะ ตำพริก ตำหอมแดงนะครับ ตั้งกระทะเลยครับพี่น้องนะฮะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่พริกหอมแดงที่เฮาโขลกไว้ลงไป ขั้นตอนนี้เฮาใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือตอนโขลกเลย เฮาก็บ่ต้องใส่เพิ่มก็ได้เนาะ นะครับ ก็มาปรุงเลยฮะ พอน้ำร้อนก็ใส่น้ำปลานะครับ ใส่น้ำปลาลงไป พอน้ำปลาแล้วเฮาก็ต่อด้วยผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยบ่แซ่บ บ่ใส่กินบ่ได้ว่าซั่น <laughs> นะครับ พอใส่ผงชูรสเรียบร้อยเฮาก็นะครับ ใส่ปลาร้าต่อนะ ใส่ปลาร้านะครับ แล้วแต่ใส่ปลาร้าต้มก็ได้ หรือว่าปลาร้าที่เป็นปลาร้าบ่ทันต้มก็แล้วแต่นะครับ พอน้ำเดือดครับ ใส่เห็ดเผาะที่เฮาล้างทำความสะอาดลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คนให้มันเข้ากันจักหน่อยนะครับ รอจนน้ำเดือดนี่แหละ มันก็สิมีฟองขึ้นมา เฮาก็ตักฟองถิ่มก็ได้นะครับ นะ ตักฟองถิ่ม พอตักฟองเรียบร้อย เฮาก็ต้มจนเห็ดเผาะสุกนะฮะ ขั้นตอนนี้ต้องชิมเบิ่งนะครับ พอเห็ดเผาะเริ่มสุกแล้ว เฮาก็ใส่ใบกระโดนลงไปให้มันเปรี้ยวๆ เนาะ เอนหลังพิงโคนต้นกระโดน <laughs> นะครับ รอให้กระโดนเริ่มสุก เริ่มเปรี้ยวออกมาแล้ว เฮาก็ใส่ใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ลงไปตบท้ายครับ ขั้นตอนนี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ผักอีตู่สลด เฮาก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ บาดนี้เฮาก็สิมาซิมรสชาติเบิ่งเด้บัดนะครับ เป็นจั่งใดรสชาติ ถูกใจบ่ จืดไป เค็มไปบ่นะครับ ซิมเบิ่งแล้วบอกเลยว่าสุดยอดพี่น้อง